สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชม แปลงมะระขี้นกนะครับผม ปลูกไว้ประมาณสัก25 ต้นนะครับ25 ต้นได้นะครับ ตอนนี้กำลังเลื้อยขึ้นค้างนะครับ ยอดกำลังพุ่งเลยแตกยอดนี่นะครับ นี่คือลูกอ่อนของเขานะครับผม นี่คือลูกมะระขี้นกนะครับ กำลังแตกสวยมีแขนงออกมามากมายนะครับ แขนงพวกนี้เราจะ เด็ดมาผัดกะทิก็ได้นะครับ รสชาติก็จะออกขมๆนะครับ กินแล้วอร่อยมาก มีประโยชน์มากมายนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ลดน้ำตาล ในเลือดได้นะครับผม นี่คือลูกของเขานะครับ นี่ลูกแรกๆเลยนะครับ เพิ่งออกลูกแรกเลย นี่คือยอดนะครับผม กำลังเลื้อยขึ้นนะครับ นี่ก็ใช้ มูลวัวหมักนะครับ เป็นปุ๋ยนะครับ ออกหลายลูกเลยนะครับผม ค่อนข้างดกครับ ค่อนข้างดก เริ่มมีลูกออกเป็น ทุกต้นแล้วนะครับผม ก็จะเป็นดอกสีเหลืองๆที่เห็นนะครับ เป็นดอก ตัวผู้นะครับ แล้วก็นี่คือเป็นดอก ตัวเมียนี่นะครับ ดอกตัวเมีย มีลูก เป็นตุ้มๆออกมานี่คือดอกตัวเมียนะครับ จะเป็นลูกต่อไปในอนาคตนะครับ ดอกเหลืองๆที่เห็นก็เป็นดอกตัวผู้นะครับ นี่ค้างที่เหลือเราก็ เก็บขึ้นนะครับ ให้เขามัดกันเองแล้วก็ขึ้นค้างนะครับผม จะได้เลื้อยขึ้นที่สูงที่เราทำไว้นะครับ ที่ร้านที่เราทำไว้นะครับ นี่ อย่างนี้ได้ผลนะครับ ปลูกหลายรอบแล้วครับ เป็นสินค้าที่ขายดีมากนะครับ ในตลาดสดนะครับ เพราะว่า เราปลูกจากธรรมชาตินะครับ ไร้สารเคมีนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะ ชอบผักที่เราปลูกแบบบ้านๆนะครับ แบบธรรมชาติ นะครับ ไร้สารเคมี นี่นะครับ ดอกสีเหลืองเป็นดอกตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ใช้ผสมเกสรกับดอกตัวเมียนะครับ นี่ลูกนี้ใหญ่แล้วครับ ใกล้จะกินได้แล้วลูกนี้นะครับผม ประโยชน์เยอะนะครับมะระขี้นก นะครับลูกนี้ก็ใหญ่แล้วครับ โตแล้วลูกนี้โตแล้วนะครับผม สวยงามครับสวยงามเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นค้างด้านบนนะครับ ที่เราทำร้านเอาไว้ นะครับ เราจะตัดแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ให้เขาถ้ามียอดมีแขนงออกมามากๆก็ เด็ดออกเลยครับ ครับผมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ